โอเคครับผมทุกคนก็น่าจะได้ดู replay การเล่นที่ผมไปเล่นมาแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้มาดูที่ deck ของผมบ้างนะครับ ว่า deck ของผมมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ deck ของผมชื่อ Stardust ก็เขียนอยู่ตรงๆเลยนะ โอเคครับเรามาเริ่มที่ตัวแรกครับผม Jet Synchron Jet Synchron นี่เป็น tuner นะครับ เอฟเฟกของเขาง่ายๆเลยครับ ไม่ยากเลยครับ เมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับ สามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ย กลับมาอยู่บนสนามได้ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ส่วน Synchron Resonator นะฮะ เมื่อเราอัญเชิญแบบพิเศษหรือ เรา มี monster ที่เป็น tuner อยู่ใน field นะฮะ เราก็สามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ออกไปได้เป็นกรณีพิเศษนะครับ แล้วก็การ์ด Cyber Synchron นะครับ ก็ จะเป็น monster หนึ่งตัวที่เป็น tuner นะครับ เอฟเฟกต์ค่อนข้างโกงครับ เวลาลงมาเนี่ย เราสามารถ อัพดาวให้กับตัวที่เราเลือกได้เป็น 2 เท่าครับ เช่น Cyber Synchron เนี่ยจะอัพตัวเอง 1 ดาว ก็จะขึ้นเป็น 2 ดาวครับผมนั่นเอง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวต่อไปครับ Fuel Synchro ฮะ เมื่อการ์ดใบนี้ถูก เมื่อมีแบบพวก ยังไงอะเขาเรียก เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญ synchro นะครับ เป็นแบบเอาการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบ ก็จะสามารถอัญเชิญ monster ต่ำกว่าเลเวล2จากบนมือได้1ใบครับผม แล้วก็มาถึงการ์ดต่อไปครับ Doppelwarrior ครับผม Doppelwarrior ดียังไง เขามีเอฟเฟกต์อยู่ 2 แบบครับ เอฟเฟกต์แรกก็คือ เมื่อ monster ฝั่งเราใช้เอฟเฟกต์ที่สามารถเรียกเพื่อนจากสุสานได้ เมื่อการ์ดใบนี้ก็จะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้ครับผม ลงมาเป็นกรณีพิเศษนะฮะ และเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน โดยการ synchro หรือด้วยการสังเวยใดๆทั้งสิ้น ก็จะสามารถอัญเชิญ Doppelwarrior token 2ตัวที่มีพลังโจมตีและป้องกัน 400 ครับผม มาในรูปแบบโจมตีครับ แล้วก็อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักแม็กซี แม็กซีไว้ทำไม เอาไว้ ทำให้อีกฝ่ายเนี่ย เมื่อเราทิ้งแม็กซีลงไปครับ เราจะสามารถ draw การ์ดได้เมื่ออีกฝ่ายอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับผม นั่นเอง ต่อไปครับผม คาริโก้ครับ คอโครนะ การ์ดใบนี้เนี่ย เมื่อมี monster ธาตุมืด อยู่บนสนามเนี่ย จะอัญเชิญการ์ดใบนี้ได้แบบพิเศษครับผม ต่อไปครับผม ซิงคอนคาเรีย การ์ดใบนี้ ในช่วง main phase เนี่ย เมื่ออัญเชิญ monster แบบการ์ดใบนี้แบบธรรมดานะฮะ หรือแบบเซตก็ตามนะฮะ การ์ดใบนี้ผมเคยใช้อยู่แต่ผมลืมเลยเอฟเฟกต์จริงๆมันแหละ แต่ผมจำได้ว่าเวลาการ์ดใบนี้ถูกนำไป synchro เนี่ย มันจะสามารถ อัญเชิญน่ะโทเค็นออกมาได้1ตัวที่เป็นเลเวล2พลัง 1,000 แล้วก็ defense 0นะฮะ แล้วก็ตัวต่อมาครับผม Junk Converter ครับผม Junk Converter เนี่ย เมื่อทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือนะฮะ พร้อมกับทิ้ง tuner นะครับ จะสามารถเลือก synchro ไม่ใช่ synchro tuner monster 1ตัวที่อยู่ใน deck นะครับ1ใบ ขึ้นมือได้ครับผม แล้วก็มาตัวถัดไปครับผม Satellite Synchro นะครับผม Synchron นี่ เมื่อ มี monster อัญเชิญแบบพิเศษออกมานะครับผม การ์ดใบนี้ก็จะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือได้ครับผม แค่นั้นเลย เรามาถึงตัวหลักของเราครับผม Junk Synchro นะฮะหรือ Junk Synchron นั่นเอง เมื่อการ์ดใบนี้ลงบนสนามแบบ ธรรมดาครับ สามารถ อัญเชิญ monster 1ดาว หรือ2ดาวจากสุสานขึ้นมาได้เป็นกรณีพิเศษในรูปแบบป้องกันนะฮะ เราจะเน้น combo Junk Synchron กับดอกเพลเรียร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะ Fire and Air Ascator เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับ สามารถอัญเชิญ monster level ตั้งแต่ 5 ได้นะครับ1ถึง5นะครับ แบบพิเศษ นะฮะ แต่เราไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ตรงนี้อยู่แล้วครับ ต่อไปครับ อูรุรุนะฮะ ต่างคนที่เขาเรียกกันว่า บอสซัมอะไรอย่างนี้นะฮะ ผมเรียกสั้นๆเลยอูรุรุครับ เป็นการ์ดใบครับใบศัตรูครับ จะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายนำการ์ดขึ้นมือ อัญเชิญพิเศษ หรือส่งการ์ดจาก deck ลงสุสานนะครับ สามารถใบ้ได้หมดนะฮะ เป็นเผ่าซอมบี้นะ tuner ด้วยนะฮะ แล้วก็การ์ดใบนี้ครับ Junk Servant ฮะ Junk Servant ดียังไงครับผม เมื่อมีเผ่า Junk ลงมาบนสนามเนี่ย ตัวที่ชื่อ Junk ทั้งหมดอะ Junk Converter Junk Synchron หรือ Junk อื่นๆฮะ ไม่ว่าจะเป็น Junk ไหนก็ตามแต่นะครับผม ขอแค่มี Junk ฮะ ก็จะสามารถอัญเชิญพิเศษ Junk Servant ได้ครับผม แล้วก็ตัวต่อมาครับ e s c a t e r Draw Walker นะครับผม การ์ดใบนี้เนี่ยสามารถทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเพื่ออัญเชิญพิเศษตัวมันเองได้ครับผม และเมื่ออัญเชิญสำเร็จแล้วเนี่ยจะสามารถ เรียก Fire and S Carter ออกมาได้ครับผม เราจะนำสองตัวนี้ synchro กันครับผมเพื่ออัญเชิญเจ้า Chaos Ruler นะฮะ หรือเราจะสามารถอัญเชิญ Stardust Dragon ได้นะครับผม ต่อไปครับผมไลเกคิครับผมไลเกคิ รู้ๆกันอยู่ครับ Thunderbolt นั่นเองนะฮะ สามารถทำลายการ์ดบนสนามที่เป็น monster ของอีกฝ่ายได้ทั้งหมดครับ ขนนกฮาร์ปี้ครับทำลายการ์ดเวทมนต์การ์ดกับดักทุกใบบนสนามอีกฝ่ายครับ ชุบชีวิตครับ ชุบมอนได้หนึ่งตัวครับผม สุสานคนโง่ครับ ทิ้งการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบ เราจะทิ้งตัวนี้ฮะ แล้วก็การคืนชีพของนักรบ เลือกการ์ด จากใน deck เนี่ยหนึ่งใบขึ้นมือที่เป็นเผ่านักรบ แล้วก็ Aurora of Darkness ครับผม draw การ์ดได้สองใบ เลือกทิ้งการ์ดธาตุมืดหนึ่งใบครับผม ถ้าเรา draw ปุ๊บทิ้งการ์ดใบนี้ได้เลยนะฮะ แต่ทิ้งเนี่ยเราจะ banish ครับผม ส่วนใหญ่แล้วการ์ดใบนี้เราจะไม่ banish เจ้า Doppelganger นะครับผม เราจะมา banish พวกที่แบบไม่ได้ใช้ครับ แล้วก็การ์ดนี้สำคัญมากครับ Tuning ถ้าเราใช้การ์ด Tuning เราจะหา พวก synchro monster หรือที่เป็น tuner ได้นะครับผม ขึ้นมือนะครับ พวก tuner ทั้งหลายแหล่ขึ้นมือได้หมดเลยครับผม แล้วก็อันนี้ครับจุดสำคัญครับ Lightning Storm ครับ สามารถเลือกทำลาย monster อีกฝ่าย หรือเลือกทำลายการ์ดเวทมนต์การ์ดกับดักฝ่ายตรงข้ามได้ครับ แล้วก็ Scapegoat ครับ ผมใส่มาเพื่อกันนะ ใบเดียวแค่นั้นครับ ให้มันครบ แล้วก็ Magic Cylinder เอามาเป็นตัวแถมครับ แล้วก็ Jar of Greed นี่ก็ตัวแถมเช่นกันเอาไว้ draw การ์ดหนึ่งใบครับผม อ่ะเรามาพูดถึง Extra Deck กันบ้างครับผม Extra Deck ก็จะมี อะไรนะ ชื่ออะไรอะ Celestial Double Star Shaman ครับผม เมื่อการ์ดใบนี้ใช้ tuner และไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวนะฮะ รวมกันเป็นสองดาวครับ สามารถเรียก monster ที่อยู่ในสุสาน มาป้องกันได้ครับ แต่เอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผล และไม่สามารถเชิญ monster พิเศษจาก Extra Deck ได้ ก็ตามที่เห็นเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ไปตัวต่อไปครับผม Material Metal Marcher นะครับผม เมื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้ได้สำเร็จนะครับผม จะสามารถเรียก monster แบบพิเศษนะครับ ขึ้นมาตั้งป้องกันได้แต่เอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลนะครับผม หนึ่งตัวนะ แล้วก็ตัวต่อไปครับผม Armory Arm ครับผม เมื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้สำเร็จสามารถนำการ์ดใบนี้ไปสวมใส่ให้กับตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งเพิ่มพลังอีก 1,000 ครับผม แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ใช้เอฟเฟกต์นี้ครับ เราจะมาอัญเชิญ Quasar Dragon นั่นเองนะฮะ ตัวนี้นั่นเองฮะ ตัวต่อไปครับ TG Hyper ครับผม TG Hyper เนี่ย Rebellion เนี่ยมันเอาไว้สำหรับ draw การ์ดนะครับ เวลาเราอัญเชิญ TG Hyper ขึ้นมาได้เนี่ย แล้วเราอัญเชิญ monster Synchro ตัวอื่นเราจะได้ draw การ์ดหนึ่งใบครับผม แล้วก็ Accel Synchron ครับผม เมื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้สำเร็จครับ เราสามารถเลือกเพิ่มเลเวลหรือลดเลเวลของ เจ้าตัว Accel Synchron ได้ครับผม เพราะเป็นการ Synchro นั่นเอง ต่อไปครับผม Junk Speeder ครับ Junk Speeder เนี่ยเป็นการที่จะเอาไว้สำหรับเรียกมอนนะครับผม เมื่ออัญเชิญ Synchro สำเร็จนะครับผม จะสามารถเรียก monster ได้ทั้งหมด 3 ใบครับผม ตั้งแต่เลเวล1ถึง3ครับ อย่างละ 1 ตัวครับผม โอเคครับ แล้วก็มาถึงที่ Stardust Charge Warrior ครับผม Stardust Charge Warrior เนี่ย เอฟเฟกตรงตัวครับผม เมื่ออัญเชิญ Synchro สำเร็จสามารถจั่วการ์ดได้ 1 ใบครับผม ง่ายๆเลย ตัวต่อไปครับผม FA Draw ครับ Dexter นะ อ่านว่าอะไรนะ Dragster โอเค การ์ดใบนี้เนี่ยจะมีพลังคูณ 300 นะครับ ต่อดาวที่ตัวเองมีนะครับ พูดง่ายๆก็คือตัวมันมี 7 ดาวคูณด้วย 3 เท่ากับ 2,001 ครับผม แล้วก็เมื่ออีกฝ่ายใช้การ์ดเวทมนต์หรือการ์ดกับดักเนี่ย สามารถลดเลเวลของตัวมันเองนะครับผม ลงไป 2 หน่วยครับ เพื่อที่จะ negate การ์ดพวกนั้นได้ครับผม และทำลายทิ้งครับ แต่พลังก็จะลดเช่นกันนะครับผม ตัวต่อไปครับผม Shooting Riser Dragon ครับผม การ์ดใบนี้เมื่อลงมาแล้วนะครับผม จะสามารถเลือกลดเลเวลตัวเองได้ครับผม ลดเลเวลตัวเองไป 2 ขั้นก็จะเหลือแค่ 5 ครับผม ง่ายๆเลย แล้วก็ตัวที่คุณรู้จักกันดีนะครับ Stardust Dragon เอฟเฟกต์ของเขาก็คือเมื่ออีกฝ่ายใช้เอฟเฟกต์การทำลายนะครับ ในการทำลายการ์ดบน field นะครับผม เป็น Quick Effect สามารถใช้ได้ตอนไหนก็ได้ turn ศัตรูก็ได้ turn เราก็ได้ จะสังเวยการ์ดใบนี้ครับเพื่อ negate การ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับผม ที่จะมาทำลายนะครับผม และตอน end phase ครับ เอฟเฟกของ Stardust ก็จะกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ ก็คือจะกลับมาบน field นั่นเอง อัญเชิญเป็นพิเศษนะฮะจากสุสาน แต่ว่าถ้าการ์ดใบนี้ถูกเอานำออกจากสุสานก็อัญเชิญไม่ได้นะ ตัวต่อไปครับผม เป็นเจ้า Crystal Wing Synchro Drag ไม่ใช่ Drag นะ Dragon ก็เอฟเฟกต์ turn ละครั้งครับผม จะสามารถ negate การ์ดฝั่งศัตรูได้ครับผม ก็คือจะ negate ไปเลยครับ แล้วทำลายทิ้งเลยครับผม แต่เฉพาะการ์ด monster เท่านั้นครับผม เฉพาะ monster นะ และก็จะนำพลังครึ่งหนึ่งของตัวที่ทำลายไปเนี่ยนำมาเพิ่มให้กับตัวเองครับผม และการ์ดใบนี้นะครับ เมื่อเวลาโจมตี monster ฝ่ายตรงข้าม ถ้าพลังโจมตี น้อยกว่าฝั่งตรงข้าม แล้วก็พลังมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวครับผม พูดง่ายๆคือตัวนี้พลังแน่ๆ 6,000 โอเคครับ ตัวต่อไปครับผม Chaos Ruler ครับผม The Chaotic Magical Dragon นะฮะ เมื่ออัญเชิญได้สำเร็จครับ เช็คการ์ด5ใบบนสุดครับผม เลือกการ์ดที่มีธาตุแสงหรือความมืด1ใบขึ้นมือครับผม ที่เหลือให้นำลงสุสานครับผม การ์ดใบต่อไปก็คือ Shooting Star Dragon ครับผม การ์ดใบนี้ก็เหมือนกันเช็คการ์ด5ใบครับ แล้วก็สับใหม่ ที่ผมรู้นะ คือสับใหม่ แค่นั้น แต่ว่าผมไม่รู้เอฟเฟกต์จริงๆของมัน แต่ว่าเอฟเฟกต์ก็จะคล้ายๆกับ Stardust ครับผม อย่างเดียวก็คือเมื่ออีกฝ่ายเนี่ย ใช้เอฟเฟกต์ monster ที่จะทำลายการ์ดใบนี้นะครับผม ก็คือจะทำการเนี่ย release ปะถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ ไม่ใช่ release ครับผม เป็นการ banish การ์ดนะครับผม เพื่อที่จะทำให้การ์ดใบนั้นไร้ผลนะครับ และ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ก็คือการ์ดใบนี้จะทำการ banish ตัวเองครับผม เพื่อที่จะทำให้การทำลายของฝั่งตรงข้ามไร้ผลครับผม และเมื่อจบ turn ครับผมจะสามารถเชิญการ์ดใบนี้ลงมาได้เป็นกรณีพิเศษครับผม นั่นเองนะ ตัวต่อไปครับ พระเอกของงานนี้ครับผม Shooting Quasar Dragon ครับผม ถามว่าพระเอกยังไงเหรอ เอฟเฟกต์ของเขาก็คือ turn ละหนึ่งครั้ง คุณจะสามารถ negate การ์ดอะไรก็ได้ที่คู่ต่อสู้ใช้ เอฟเฟกต์ monster การ์ดกับดักเวทมนต์ negate ได้หมดครับหนึ่งครั้ง negate และทำลายทิ้งเลย และเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจะสามารถเชิญพิเศษ Shooting Star Dragon ออกมาได้ครับผมก็คือตัวนี้นั่นเอง โอเคครับ ไปตัวต่อไปครับ ตัวที่ผมใส่มาเพิ่ม เพื่อให้มันครบ deck จริงๆ และเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆครับผม เจ้าตัว Boris Sword อ่านว่า Borel Sword Dragon ครับ พลังโจมตี 3,000 การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายจาก battle ได้ครับผม เอฟเฟกทุกๆหนึ่งครั้งครับ สามารถเปลี่ยน position ของตัว monster อีกฝ่ายได้นะครับ หรือ monster ฝ่ายเรานะฮะ position ก็คือหงายขึ้นหงายลงอ่ะ การโจมตีตั้งป้องกันอะไรประมาณนี้ครับ และเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีไปอ่ะ จะนำพลังโจมตีของ monster ฝั่งตรงข้ามมาเพิ่มให้กับตัวเองครึ่งหนึ่งนะฮะ พูดง่ายๆก็คือชนะแน่นอน1,000,000%ตียังไงก็ชนะ1,000,000แล้วก็โดน damage เต็มๆเข้าไปอีกนะฮะ ไม่รอดนะฮะ อย่างเช่นฝั่งศัตรูมีพลัง 9,000 มันก็ไปเอาพลังตรงนั้นอ่ะมา 4,500 เอามายัดให้ตัวเองเป็น 7,000 กว่า ก็คือพลังฝั่งตรงข้ามก็จะลดลงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ลดนะ แต่ผมจำได้ว่าน่าจะไม่ลดนะเออผมสับสนตัวเองอาจจะไม่ลดก็ได้ เดี๋ยวขออ่านอีกทีนึง Current attack and it does monster current attack น่าจะไม่ลดนะครับ ก็คือดูดพลังเข้ามา เปลี่ยน position ปุ๊บ ตีกลับปุ๊บเขาตายแน่นอน1,000,000%ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ก็สำหรับ deck Quasar Shooting Dragon ก็จะประมาณนี้ เอ้ย Shooting Quasar Dragon เฮ้ย ถูกแล้ว นี่แหละครับ หน้าตาของ Shooting Quasar Dragon ถึงจะอัญเชิญยาก แต่ว่ามันก็มีวิธีที่อัญเชิญง่ายๆอยู่ครับ ตามในคลิปของผมก็คือการที่จะทำให้อัญเชิญง่ายๆ ก็คือเราจะใช้ Junk Speeder ในการอัญเชิญ 3 ตัวเพื่อ เรียกเจ้าตัว เมเทียลเมทัลมาเชื่อออกมาครับผม แล้วก็เรียก Armory Arm มาครับผม นำทั้ง 3 ตัว synchro รวมกันจะกลายเป็น Shooting Quasar Dragon ครับ ประมาณนี้เลยครับ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกัน deck ต่อไป น่าจะเป็น deck อาร์คละมั้ง ไปละ บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.